ได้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 
ดูนะฟังนะ
เออ
อะไรมันต้นอะไร ดูใบ ของมันยา
ไหนอ่ะ
วๆนั่นไง
เอาใหม่ดิขออีกรอบดิ
ไอ้ยีใช่ไหม
เออ
อะไรมันต้นอะไร ดูใบ ของมันยาวๆ
อ๋อ เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวชะเอ๋ยมันมาจากสิงคโปร์ ไอ้หนูต่อได้
ต้นอะไร
อ่ะ
ดูใบของมันลีล
อ๋อี เขาเรียกว่าต้นผักชีชะเอ๋ยมันมาจากสิงคโปร์
อะไรมันต้นอะไร
อ่ะ
ดูใบของมันเลียว
เขาเรียกว่าต้นกะ มันมัน
ๆต้นอะไร
มึงก็เอาซะยากเชียว
มันต้นอะไร
เออ
ดูใบของมันเลียว
เขาเรียกว่าต้นกระเจียวเชยมันมาจากสิงคโปร์
ๆเอาต่อนะ
อ่า
แต่มันต้นอะไร ดูใบของมันกลม
เขาเรียกว่าต้นมะยมเชยมันมาจากสิงคโปร์ หนูบอกแล้วหนูต่อได้
มา หนูต่อได้เหรอ
เออหนูต่อได้
ถ้าเกิดร้องเลยต่อได้นะ
ร้องได้หมดแหละ
ได้หมดใช่ไหม
เออ จัดมา
อันนั้นมันต้นอะไร ดูใบของมันยาวๆเว้าเว้าแหว่งแหว่งแดงแดงเขียวเขียวเลียวเลียวลู่ลู่ปู้ปู้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลนิดเปิ้ลหน่อยเปิ้ลน้อยเปิ้ลนิดเปิ้ลนิดสักนิดเขาเรียกว่าต้นอะไร
ต้นเฮ้ โอ้ไม่มายาวจังอะ
ไม่รู้หนูร้องต่อก็ได้ก็ไปไป
ที่พี่ขนมาทั้งสวนเลยไปเลย
ไม่รู้หนูต่อก็ได้ก็ไม่ต้องไป
เอาขอรีเพย์รอบ เอาอีกรอบนึงเดี๋ยวนึกก่อน
มันเป็นคำร้องวันเวย์ถ้าสวนทางให้ตำรวจจับ
เอาอีกรอบหนูจำไม่ได้
แต่มันไม่เหมือนเดิมกันนะ
เออ อันน่ะ
อะไรมันต้นอะไร ดูใบของมันยาวๆเว้าเว้าแหว่งแหว่งแดงแดงเขียวเขียวเลียวเลียวลู่ลู่ปู้ปู้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลนิดเปิ้ลหน่อยเปิ้ลน้อยเปิ้ลนิดเปิ้ลนิดแบบนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
ขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดระมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโย เออมาจากสิงคโปร์
ไปเถอะ ไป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 
เอ็หนูต่อได้หนูบอกแล้ว
เออดีมาก